พรภูสวงค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน episode นี้นะคะเป็นภาคต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยพลาดสัปดาห์ที่แล้วไปสามารถเข้าไปฟังซ้ำได้ที่ moeradiothai.net ได้เลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงคำคุณศัพท์ที่ใช้อธิบายลักษณะนิสัย ความเป็นตัวตนของเรานะคะ หรือที่เรียกว่า personality adjective นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาต่อกันที่คำแรกเลยนะคะ ไม่ให้เสียเวลา คำแรกของเรานะคะ naive naive N A I V E naive คำนี้แปลว่า คนที่มีความไร้เดียงสาหรือว่าใสซื่ออ่อนต่อโลกนะคะ Someone who's willing to believe that someone is telling the truth ก็คือคนที่เชื่อง่ายเหลือเกินนะคะว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะพูดความจริงกับเรา That people's intentions in general are good. Intention ก็คือความตั้งใจนะคะของคนทั่วไปเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นคนดีหรือว่าเขาเนี่ยจะมีความตั้งใจที่ดีกับเรา Or that life is simple and fair. ชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายๆ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย แล้วก็ยุติธรรมนะคะ คนที่ naive จะมีความเชื่อแบบนี้ People are often naive because they are young or and have not had much experience. Naive นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยยังเด็กอ่อนต่อโลกอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต ประโยคตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่า She was very naive to believe that he would stay with her. She was very naive to believe that he would stay with her. เขาเนี่ยช่างใสซื่อเหลือเกินนะคะ ไร้เดียงสาเหลือเกินที่จะเชื่อว่าแฟนของเขานะคะ he ในที่นี้น่าจะเป็นแฟนของเขานะคะ จะอยู่กับเขาตลอดไป stay with her อะไรอย่างนี้ Obnoxious obnoxious นะคะคำต่อไปคำนี้สะกดยากนิดนึงนะคะ O B N O X I O U S obnoxious คำนี้เป็นคำที่ค่อนข้าง negative เลยนะคะ เป็นคำไปในทางลบนะคะ ถ้าใครเป็นคนที่ obnoxious เนี่ย เราก็จะไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยกับเขานะคะ ก็คือคนที่หยาบคายหรือทำตัวไม่ค่อยน่าคบ ไม่น่าสุงสิงด้วย น่ารังเกียจอะไรประมาณนี้ When she's in a bad mood, she's obnoxious to everyone.
When she in the bad mood, she's obnoxious to everyone. ก็คือเวลาที่เธอเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ดีใช่ไหมคะ bad mood เขาเนี่ยก็จะทำตัวไม่น่ารักหยาบคายต่อทุกคนเลย คำต่อไปนะคะ opinionated opinionated คำนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะคะ opinionated O P I N I O N A T E D opinionated คนที่ opinionated นะคะ ก็คือคนที่ถือความคิดตัวเองเป็นใหญ่ Someone who is opinionated has a very strong opinions that they refuse to change even when they're clearly reasonable. ก็คือคนที่มีความคิดของตัวเอง strong มากๆเลยใช่ไหมคะถือความคิดตัวเองเป็นใหญ่ จะไม่ยอมเปลี่ยนความคิดตัวเองเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเหตุผลอะไรมารองรับก็ตาม He was very opinionated and selfish, but undeniably clever. He was very opinionated and selfish, but undeniably clever. ก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ถือความคิดตัวเองเป็นใหญ่ แล้วก็ selfish คือเห็นแก่ตัวนะคะ แต่เขาเนี่ย undeniably ก็คือเหมือนไม่สามารถปฏิเสธได้เลย ว่าเขาเนี่ย clever เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม คำต่อไปค่ะ organized organized O R G A N I Z E D Z หรือตัว Z นั่นเองนะคะ organized ก็คือคนที่เจ้าระเบียบนะคะ คนที่ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ชอบจัดการ ชอบวางแผน An organized person is able to plan things carefully and keep things tidy. Tidy ในที่นี้ก็คือเหมือนเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านตลอดเวลา คนที่ organized นะคะ ก็คือคนที่ชอบความเป็นระเบียบ วางแผนจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างเรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะ He has a lot of good qualities, but being organized isn't one of them. He has a lot of good qualities, but being organized isn't one of them. คือเขาเนี่ยมีข้อดีเยอะแยะมากๆเลยนะคะ แต่การเป็นคนที่มีระเบียบเนี่ยไม่ใช่หนึ่งในนั้นนะคะ Not one of them ก็คือแบบไม่ใช่หนึ่งในนั้น เขาเป็นคนที่มีข้อดีเยอะ แต่จะให้เขาเป็นระเบียบเนี่ยไม่ใช่เขาแน่นอน คำต่อไปค่ะ resilient resilient สะกดว่า R E S I L I E N T resilient resilient ก็คือถ้าแปลตรงตัวนะคะ จะแปลว่า กลับมาในสภาพเดิมหรือมีความยืดหยุ่นนะคะ แต่ว่าคนที่มี resilient เนี่ยก็คือคนที่ ability to recover from failures or setbacks ก็คือคนที่มีความสามารถที่จะฟื้นตัวจากความล้มเหลวหรือความพ่ายแพ้ได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าแพ้ในเรื่องต่างๆ ก็จะกลับมามีความสุขได้หรือว่าพยายามต่อไปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ She's a resilient girl. She won't be unhappy for long. She is a resilient girl. She won't be unhappy for long. ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มี resilient นะคะ ก็คือแบบยืดหยุ่นแล้วก็สามารถฟื้นจากความล้มเหลวได้อย่างรวดเร็ว เขาเนี่ยมีความทุกข์ได้ไม่นานหรอกนะคะ unhappy ก็คือไม่มีความสุขนะคะ เขาเดี๋ยวก็กลับมามีความสุขได้ใหม่ Resourceful resourceful นะคะ สะกดว่า R E S O U R C E F U L resourceful คนที่ resourceful นะคะ จะเป็นคนที่มีไหวพริบในการแก้ปัญหานะคะ เจ้าปัญญา skill at solving problems and making decisions on your own ก็คือสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะ ตัดสินใจทำตัดสินใจโน่นนี่ได้ด้วยตัวเอง She's very resourceful manager. She is a very resourceful manager. เขาเนี่ยเป็น manager ก็คือผู้จัดการนะคะ เป็นผู้จัดการที่มีไหวพริบในการแก้ปัญหาได้ดีมากเลยทีเดียว คำต่อไปค่ะ reliable reliable R E L I A B L E reliable คนที่ reliable นะคะ คือคนที่น่าเชื่อถือ เชื่อถือได้นะคะ A reliable person is someone who you can trust to behave well, work hard, or do what you expect them to do. คนที่เชื่อถือได้เนี่ยก็คือคนที่เราเนี่ยสามารถเชื่อว่าเขาเนี่ยจะทำตัวดีนะคะ behave well ขยันนะคะ work hard แล้วก็ทำในสิ่งที่เราคาดหวังเขาว่าเขาจะทำนั่นเอง Do what you expect them to do. Chris is very reliable. If he say he'll do something, he'll do it. Chris is very reliable. If he says he will do something, he will do it. Chris เนี่ยเป็นคนที่น่าเชื่อถือ เชื่อถือได้เลย ถ้าเขาบอกว่าเขาจะทำอะไร เขาก็จะทำแบบที่เขาบอกนั่นเอง คำต่อไปค่ะ reserved reserved R E S E R V E D reserved คำนี้ถ้าแปลตรงตัวนะคะ จะแปลว่าจองไว้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเอามาใช้กับคนนะคะ ลักษณะของคน จะแปลว่า someone who is reserved tends to not talk about or show their feelings คนที่ reserve เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างสงวนท่าที สงวนคำพูดนะคะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดหรือว่าแสดงออกเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง The English have reputation for being reserved. The English have a reputation for being reserved. English ในที่นี้นะคะก็คือคนอังกฤษนั่นเอง คนอังกฤษเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านที่เขาบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างสงวนท่าที เป็นคนที่ไม่ชอบพูดถึงอารมณ์หรือความรู้สึกตัวเอง คำต่อไปนะคะ responsible responsible R E S P O N S I B L E responsible คนที่ responsible ก็คือคนที่มีความรับผิดชอบค่ะ รู้จักหน้าที่ของตัวเอง Reliable and able to be trusted to do the right thing. Reliable ก็คือคนที่น่าเชื่อถือได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเชื่อเขาให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ Trust to do the right thing. She may be only 14, but she's very responsible. She may be only 14, but she's very responsible. น้องคนนี้อาจจะอายุแค่ 14 นะ แต่เขาเนี่ยรู้จักหน้าที่ของตัวเองและมีความรับผิดชอบมากๆเลย คำต่อไปค่ะ sarcastic sarcastic S A R C A S T I C sarcastic sarcastic แปลว่า ประชดประชันเสียดสีนะคะ ก็คือพูดตรงข้ามกับสิ่งที่เราจะสื่อถึงนั่นเอง The use of remarks that clearly mean the opposite way of what they say, made in order to hurt someone's feeling or criticize something in the humorous way. ประชดประชันนะคะ บางครั้งเนี่ยทำขึ้นเพื่อที่จะทำลายความรู้สึกของคนอื่น หรือวิจารณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ว่าวิจารณ์ในทางที่ค่อนข้างตลกขบขันนิดนึง อารมณ์ประมาณว่าแบบล้อเล่นน่ะไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นจริงๆ She made some sarcastic comments about my clothes. She made some sarcastic comments about my clothes. ก็คือเขาเนี่ยมีความเห็นที่ไม่ใช่เรื่องจริงนั่นแหละค่ะ ประชดประชันนิดนึง อาจจะบอกว่าชุดเธอสวยจังเลยนะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะคะ คำต่อไปค่ะ sensible sensible S E N S I B L E sensible having or using good judgment or reasonable ก็คือคนที่มีเหตุมีผลนะคะ ตัดสินอะไรใช้เหตุผลนะคะ มีความสมเหตุสมผลนั่นเอง She was sensible and easy to deal with. She was sensible and easy to deal with. เขาเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลนะ แล้วก็ easy to deal with ก็คือรับมือได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ใช้เหตุผลในการทำสิ่งต่างๆ เราก็เลยรู้สึกว่าคนนี้เนี่ยคุยด้วยได้ง่ายจังเลย คำต่อไปค่ะ sensitive sensitive คำนี้มี2ความหมายนะคะ ความหมายแรกนะคะจะแปลว่า easily upset by things people say or do. Easily upset by things people say or do เหมือนอ่อนไหวหรือรู้สึกเสียใจหรืออารมณ์เสียได้ง่าย กับสิ่งที่คนอื่นพูดหรือว่าสิ่งที่คนอื่นทำ He was very sensitive about his scar. Scar ก็คือแผลเป็นนะคะ ก็คือเหมือนเขามีความอ่อนไหวกับแผลเป็นของเขานั่นเอง And thought everyone was staring at him. คิดว่าทุกคนเนี่ยจ้องมองดูแผลเป็นของเขาอยู่ตลอดเวลา เขาก็เลยเหมือนรู้สึกว่ากลัวว่าถ้าใครพูดถึงเขาก็จะรู้สึกเหมือนแบบอารมณ์เสียหรือรู้สึกเสียใจได้ง่ายนะคะ ความหมายที่สองของ sensitive ค่ะ จะแปลว่า understanding what other people need or being helpful and kind to them ก็คือเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นต้องการนะคะ แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือ แล้วก็แบบมีน้ำใจใจดีกับคนเหล่านั้นนะคะ You have to be quite sensitive when you're dealing with adolescents. You have to be quite sensitive when you're dealing with adolescents. Adolescents คำนี้นะคะ สะกดว่า A D O L E S C E N T นะคะ adolescent แปลว่าวัยรุ่นนะคะ เป็นเด็กที่ teenager นั่นแหละค่ะ เป็นแบบเด็กวัยรุ่น คุณเนี่ยต้อง sensitive ก็คือเหมือนเข้าใจความต้องการของเด็กๆวัยรุ่นเนี่ย เวลาที่คุณรับมือกับพวกเขา คำต่อไปค่ะ self conscious self conscious คำนี้สะกดว่า S E L F self ที่แปลว่าตัวตนตัวเองนะคะ แล้วก็มี dash นะคะ ขีดตรงกลางด้วย conscious C O N S C I O U S self conscious คำนี้แปลว่า Nervous or uncomfortable because you are worried about what people think about you or your actions. รู้สึกประหม่านะคะ หรือแบบไม่ค่อยสะดวกสบายตัวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยกังวลตลอดเวลาเลยว่าคนอื่นเนี่ยจะคิดกับเรายังไง หรือคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะมีความคิดเห็นที่ไม่ดีกับตัวเองนั่นเอง He had very bad skin as a teenager, and it made him very self-conscious. He had a very bad skin as a teenager, and it made him very self-conscious. Bad skin ก็คืออาจจะเป็นสิวมาก่อนนะคะ ตอนที่เป็นวัยรุ่นนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาประหม่าว่าคนอื่นเนี่ยจะมองเขาเป็นคนยังไง หรือมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีผิวไม่ดีหรือเปล่า เป็นคนที่แบบมีรอยแผลเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คำต่อไปค่ะ thoughtful thoughtful T H O U G H T F U L thoughtful คนที่ thoughtful นะคะ ก็คือคนที่มีน้ำใจแล้วก็คิดที่จะช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลานะคะ Kind and always thinking about how you can help other people. คิดตลอดเลยว่าเราเนี่ยจะสามารถช่วยคนอื่นได้อย่างไรบ้าง Thank you for calling me when I was sick. It was very thoughtful of you. Thank you for calling me when I was sick. It was very thoughtful of you. ขอบคุณเธอมากๆเลยนะที่โทรมาหาฉัน โทรมาถามว่าฉันเป็นยังไงตอนที่ฉันป่วย It was very thoughtful of you ก็คือคุณเนี่ยมีน้ำใจเหลือเกินนะ คำต่อไปค่ะ timid timid T I M I D timid นะคะ คำนี้แปลว่ามีความหมายคล้ายๆกับคำว่า shy ก็คือขี้อายหรือว่าขี้กลัวนะคะ ประหม่าตกใจได้ง่ายนะคะ Shy or nervous without much confidence easily frightened ขี้อาย ขี้กลัวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ Kiran is a timid child. She doesn't like to talk to strangers. Kiran is a timid child. She doesn't like to talk to strangers. น้องคีแรนเนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้อายขี้กลัวใช่ไหมคะ เขาจะไม่ค่อยชอบพูดหรือคุยหรือเจอกับ stranger ก็คือคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักนั่นเอง คำต่อไป tough คำนี้สะกดว่า T O U G H อ่านว่า tough ออกเสียงเป็นตัว F คำสุดท้ายนะคะ ออกเสียงตัวสุดท้ายว่า F ก็คือ tough คนที่แข็งแรง แข็งแกร่งนั่นเองนะคะ Able to deal with difficult situations and not be easily defeated, frightened or upset. คนที่ tough ก็คือคนที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างดีเลย Not easily defeated ก็คือเหมือนยากที่จะยอมแพ้นะคะ หรือทำให้กลัวหรือว่าทำให้เขาเนี่ยเสียใจ ประโยคตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น You have to be tough to be successful in politics. You have to be tough to be successful in politics. คุณเนี่ยต้องมีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะ successful ก็คือประสบความสำเร็จใน politics ก็คือการเมืองค่ะ คำต่อไปค่ะ vain vain V A I N vain vain นะคะ คำนี้ก็ค่อนข้าง negative เหมือนกันค่ะ เป็นคำในทางลบนะคะ คำว่า vain จะแปลว่าคนที่หลงตัวเองนะคะ Someone who is too interested in your own appearance or achievements คนที่สนใจรูปร่างหน้าตาของตัวเอง หรือความสำเร็จของตัวเอง keyword ก็คือคำว่ามากเกินไปนะคะ สนใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองได้ แต่คนที่ vain เนี่ยก็คือคนที่สนใจมากเกินไปนั่นเอง He was very vain about his hair and his clothes. He was very vain about his hair and his clothes. เขาเนี่ยหลงไหลในผมตัวเองหรือว่าเสื้อผ้าของตัวเองนะคะ เหมือนหลงตัวเองว่าผมฉันดูดีหรือยัง เสื้อผ้าหน้าตาของฉันดูดีหรือยังนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า witty witty นะคะ W I T T Y W I T T Y witty คำนี้จะแปลว่ามีไหวพริบปราดเปรื่อง ฉลาดในการใช้คำนะคะ using words in a clever and funny way คนที่มีไหวพริบในการใช้คำในทางที่ฉลาดแล้วก็ตลกขบขันนะคะ He was very witty and very charming. He was very witty and very charming ก็คือเขาเนี่ยปราดเปรื่องในการใช้คำแถมยัง charming ก็คือทำไมคะ มีเสน่ห์ดึงดูดใจนะคะ charming ก็คือเหมือนแบบว่าทำให้ทุกคนหลงไหลได้ คำต่อไปค่ะ คำนี้น่าจะเจอกันค่อนข้างบ่อยนะคะ ในยุคปัจจุบันเนาะ extroverted extroverted คำนี้เป็น adjective ของคำว่า extrovert นะคะ สะกดว่า E X T R O V E R T E D extroverted คนที่ extrovert นั่นเอง คนที่เป็น extrovert จะแปลว่าคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนเข้ากับคนได้ง่าย สนุกกับการที่ได้เจอผู้คน ได้มีส่วนร่วมกับผู้คนนะคะ Outgoing person who enjoys engaging with other people ประโยคตัวอย่างอย่างเช่น He is bold and extroverted. He is bold and extroverted. คำว่า bold คำนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ B O L D bold แปลว่าเหมือนคนที่กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำกัน อีกคำหนึ่งค่ะ เป็นคำที่ตรงข้ามกับคำว่า extroverted ก็คือคำว่า introverted introverted เปลี่ยนคำว่า ex เป็น in นะคะ I N T R O V E R T E D introverted ก็เป็น adjective มาจากคำนามที่เป็นคำว่า introvert นะคะ แปลว่าคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม เงียบๆ สงวนท่าทีนะคะ ไม่ค่อยแชร์ความรู้สึกของตัวเองเท่าไหร่ A reflective person who tends to be quiet and reserved. Reserved เจอไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเป็นคนที่แบบสงวนท่าทีนั่นเอง His teachers perceive him as a shy and introverted. His teacher perceive him as shy and introverted. แปลว่าคุณครูของเขาเนี่ย perceive ก็คือเหมือนแบบรับรู้นะคะ รับรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อาย แล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัวชอบอยู่เงียบๆนะคะ introverted คำต่อไปค่ะ laid back laid back L A I D มีขีดตรงกลางด้วยนะคะ L A I D แล้วก็ขีด dash B A C K laid back คำนี้แปลว่าเป็นคนสบายๆ ชิลๆ ง่ายๆ ไม่ค่อยเครียดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะคะ Relax easy going not prone to worry or stress. She's very laid back about her exams. She's very laid back about her exams. เขาเนี่ยชิลๆมากเลยกับการสอบของเขานั่นเอง คำต่อไปค่ะ assertive assertive คำนี้แปลว่า กล้าแสดงออกหรือว่า กล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองนะคะ assertive ก็คือคนที่ stand up for oneself while remaining respectful to others คือคนที่กล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังให้เกียรติคนอื่นอยู่ You should try and be more assertive. You should try and be more assertive. คุณควรจะลองเป็นคนที่ยืนหยัดเพื่อตัวเอง ลองเป็นคนที่กล้าแสดงออกสักหน่อยไหม ประมาณนี้ Empathetic empathetic คำนี้สะกดว่า E M P A T H E T I C empathetic คนที่รับรู้ความรู้สึกของคนอื่น หรือว่ามองเห็นสถานการณ์เนี่ยจากมุมมองของคนอื่นได้นะคะ คนที่เหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณนี้นะคะ ประโยคตัวอย่างนะคะ The medical profession requires doctors to be both clinically competent and empathic towards their patients. ประโยคนี้ยาวนิดนึงนะคะ The medical professions ก็คือวิชาชีพการแพทย์นะคะ Requires doctor to be both clinical competent ก็คือต้องการให้คุณหมอทั้งหลายเนี่ยมีความสามารถในการรักษา แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็มีความเอาใจเขามาใส่ใจเราต่อผู้ป่วยที่เขารักษาด้วย คำต่อไปนะคะ optimistic optimistic คำนี้สะกดว่า O P T I M I S T I C optimistic คนที่ optimistic ก็คือคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ Expecting best from people and situations ก็คือคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดจากผู้คนแล้วก็จากสถานการณ์ที่เขาเจอนะคะ Positive outlook ก็คือคนมองโลกในแง่ดีนั่นเอง She is not very optimistic about the outcome of the talks. She is not very optimistic about the outcome of the talks. ก็คือเขาเนี่ยมองโลกในแง่ดีไม่ได้เลยนะคะ เหมือนแบบว่าไม่สามารถแบบมองโลกในแง่ดีได้เลย เกี่ยวกับผลที่มาจาก the talk เหมือนการพูดคุยนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นการ discuss การพูดคุยถึง topic เรื่องที่เขากำลังกังวลอยู่ คำสุดท้ายค่ะ pessimistic pessimistic P E S S I M I S T I C pessimistic คำนี้จะตรงข้ามกับคำเมื่อกี้นะคะ ก็คือ optimistic ใช่ไหมคะ Negative outlook เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะ Expect the worst outcomes คาดหวังไว้เลยว่ายังไงมันก็ออกมาแย่ อันไหนที่แย่ที่สุด อันนั้นแหละคือความคิดของฉันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือคนที่มองโลกในแง่ร้าย I think you are being far too pessimistic. I think you are being far too pessimistic ก็คือฉันคิดว่าคุณเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายมากจนเกินไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำศัพท์ที่ครูนุกเลือกมาฝากกันในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วคำศัพท์ที่เอาไว้ใช้อธิบายตัวตนของตัวเอง personality adjective เนี่ยมีเยอะมากๆเลยจริงๆนะคะ ก็เลยเลือกมาเท่าที่คิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเจอกันหรือว่าเป็นคำที่น่าสนใจเอาไปใช้กันได้นะคะ คุณผู้ฟังลองนำคำพวกนี้เอาไปใช้กันดูนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนหรือเพื่อนเราหรือคนที่รู้จักเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะคะ And that's it for today episode. และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะคะ Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการ Hello English ทุกๆวันศุกร์เวลา 7:30 นนะคะ แล้วก็ฟังซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งเวลา 6 โมงเย็นสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังย้อนหลังทุก episode เลยนะคะ สามารถเข้าไปฟังกันได้ที่ moeradiothai.net ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับคุณนุกนภัสพรภูสวงค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษา